กราบสวัสดีสวีดัสพ่อแม่พี่น้อง วันนี้สะสมความสุข จะพาท่านผู้ดูออกทะเล ฟังเสียงก็น่าจะรู้ว่าน่าจะตื่นเต้น วันนี้เราจะไปเกาะสมุยมีดีอะไรที่ทำให้คุณนั้นต้องอยากไป มาถึงปุ๊บ แล้วก็เดินทางทันที เดินทางมา แล้วก็มาถึงแยกบ้านในเราเลี้ยวซ้ายจ้า ถ้าไปตรงไปออกนครศรีธรรมราช เอ้ย นครราชสีมา เอ้ย ถูกแล้วนครศรีธรรมราชนะคะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายยาวมา พอมาถึงจะเข้าดอนสัก แต่ถ้าไปตรงเราไปดอนสัก แต่เราเลี้ยวขวาเพื่อที่จะไปท่าเรือ วันนี้เราจองเรือเที่ยวบ่ายสามเอาไว้ ก็เลยมาเจ็บชิวๆ บรรยากาศดีค่ะ ข้างทางสบายๆ มาถึงตรงนี้ปุ๊บ แยกวัดท้องอ่าว เราก็ดูซ้ายขวา เอ๊ะ ไม่มีรถ เราก็เลี้ยวเข้าไป เลี้ยวขวานะจ๊ะ ดูป้ายบอกทางด้วย โอเค บรรยากาศดีค่ะ นี่ได้มาแล้วตั๋วสองใบ บรรยากาศนะคะ ที่ดอนสักมืดๆนะ เราเก็บภาพท้องทะเลตอนที่นั่งเรือมาให้ท่านผู้ชมดูเห็นไหม ฟ้าใสใส ทะเลสวยสวย เหมาะแก่การไปเล่นน้ำ อ๋อ พอตื่นมาอีกทีหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีเราก็จะมาถึงท่าเรือแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็เตรียมตัวที่จะไปเหยียบเกาะสมุยกัน ไปเลยจ้า ตอนนี้กำลังขึ้นจากเรือเพื่อจะไปขึ้นฝั่งนะคะ โดยรถส่วนตัวส่วนตัว เย้ ในที่สุดเราก็มาเหยียบฝั่งเกาะสมุยแล้วนะคะ แล้วได้เวลาที่จะ จะ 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 จะอะไรเหรอ จะอะไรเหรอ ก็จะไปเที่ยวไง นี่บริเวณรอบๆของเกาะสมุย ตอนนี้ก็ผู้คนก็ยังครึกครื้นอยู่นะคะ นี่แถวนี้เชิงมน เชิงมนก็จะเงียบหน่อย เพราะว่าคนต่างชาติเขาไม่ได้มานะจ๊ะ อันนี้เราถ่ายทำไว้นานแล้วนะคะ เราไม่ใช่ว่าไปตอนช่วงโควิด อ่า นี่ไม่มีคนนะคะ ปลอดภัยนี่ นี่มาเส้นเฉวง เฉวงก็จะมีผู้คนเยอะนิดนึง เพราะว่าเป็นถนนเศรษฐกิจแถวนี้คนเยอะนะคะ นี่เป็นไงบ้างสมุย ยังน่ารักเหมือนเดิมค่ะ ผู้คนน่ารักเหมือนเดิม นี่แอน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 มานอนที่ไหน นอนที่ไหน ไอบิสโฮเทล เกาะสมุยค่ะ ในโฆษณาปะเปล่า นี่นะคะ เราก็เข้ามาพักที่นี่
นี่นะครับ เรามารีวิวห้องนะครับ ห้องของที่นี่ อื้อหือ ก็สบายถือว่าโอเคเลยนะคะ ห้องน้ำ ห้องท่า น่ นอนมากเลยแอร์เย็นฉ่ำมากเลยค่ะ จริงใช่ไหมแอร์เย็นมากเลยนี่บรรยากาศนะคะ มีตู้ยงตู้เย็นข้างนอกก็เป็นระเบียงระเบียงระเบียง เอาไว้ดูวิวนะคะ นี่คือวิวด้านนอก เดินตามเรามาเดี๋ยวเราจะพาไปดูวิวด้านนอก ดูทางซ้าย ไม่มีคน ดูทางขวา ก็ไม่มีคน เดินตามเรามาเดินไปเดินมา สนุกมากเลย วันนี้เราก็เดินดูรอบๆของโรงแรม ตรงนี้ที่ไหนอ่ะ ตรงนี้ก็คือบรรยากาศตรงกลางของโรงแรม ไอบิส นะคะ จริงเหรอ ใช่ สวยมากใช่ไหมล่ะ ไม่มีคนเลย เพราะว่าตอนนี้ไม่มีแขกนะจ๊ะ นี่บรรยากาศ สวยใช่ไหมคะ ตอนนี้เราก็มาถึงสระว่ายน้ำแล้วนะคะ สระว่ายน้ำที่นี่บรรยากาศดีมาก พอพระอาทิตย์ตกดิน แสงก็กระทบกับหาดทรายสวยมากค่ะ ตอนนี้สวยจริงๆ สมุยมีดีอะไรที่เราต้องมาคะ หาดน้ำใสมาก นี่ก็คือมาร้านขนมปังนะ ร้านขนมปังที่หัวถนนนะคะ บรรยากาศตอนเที่ยงๆสบายค่ะ นี่แนะนำให้มาตอนเย็นนะคะ บรรยากาศดี ตอนเที่ยงก็จะได้มุมอีกมุมหนึ่ง ร้อนมากเลยตอนเที่ยงแล้ว ตอนกลับได้ตั๋วมาแล้วสองใบเราจะกลับกันแล้วนะคะ บ๊ายบายเกาะสมุย แล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะ บรรยากาศยามเย็นท่านผู้ชม น่ามาพักมาก พาร่างกายมาพักผ่อนนะคะ หลังโควิดแล้วเราจะมาเจอกันที่เกาะสมุยไทยแลนด์ บรรยากาศดีค่ะ เราก็ถึงเวลาเดินทางกลับแล้วนะคะ หนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีก็มาถึงท่าเรือดอนสัก การเดินทางช่างแสนพิเศษนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บาย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของพวกเราด้วยนะคะ สวัสดีจ้า